มหกรรมนิทรรศการพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่และเสมือนจริงที่สุด พร้อมกับการกลับมารวมตัว แสดงพลังชาวพุทธของเหล่าเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกกว่า หนึ่งล้านคนทั่วประเทศ เพื่อจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์บนพื้นแผ่นดินไทยอีกครั้ง กับงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ เก้า มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับงานรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ เก้า ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ ซึ่งรถโดยสารจากทั่วทุกสารทิศจะได้พร้อมใจกันเดินทางมายังวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนับหมื่นคัน ดังนั้นทีมงานจราจรคือปราการด่านแรกและด่านสุดท้าย ผู้ทำหน้าที่เคลียร์เส้นทาง เพื่อต้อนรับเด็กดี V-Star ให้เดินทางมาถึงวัด และส่งกลับบ้านอย่างประทับใจเราไปสอบถามกันดีกว่านะคะว่า ตอนนี้ทีมงานจราจรเตรียมความพร้อมไปถึงไหนกันแล้วค่ะ
ในส่วนของจราจรเองนะจ๊ะก็เส้นทางทางเข้าวัดของเราเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สามเส้นทาง เส้นทางที่หนึ่งก็คือเส้นทางอำเภอคลองหลวง ซึ่งเส้นทางนี้ต้องบอกว่าไม่อยากจะแนะนำพวกเรามาเส้นนี้เท่าไหร่เพราะเนื่องจากมีการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกต่างๆ การก่อสร้างเองจากเดิมมีสามเลนก็ตอนนี้มีอยู่แค่เลนเดียว ในทางขาเข้าค่อนข้างจะลำบาก ถ้าสามารถเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงไปในเส้นทางที่สองและสาม เส้นทางที่สองก็คือเส้นทางถนนสีขาว ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางธรรมวิถี เส้นทางนี้ก็สะดวกเลยภาคตะวันออกกทมภาคอีสานภาคเหนือที่มาทางมอเตอร์เวย์ซึ่งก็ได้มีการประชุมเตรียมงานความพร้อมกันอย่างต่อเนื่อง คุณครูและนักเรียนทั้งหลายก็ขอให้มั่นใจว่ามาครั้งนี้เราจะมาด้วยความสะดวกปลอดภัยประทับใจทั้งอยู่และกลับ
มาถึงฝ่ายทีมงานจัดเตรียมสถานที่ ซึ่งสถานที่จัดงานหลักได้แก่สภาธรรมกายสากล และมหารัตนวิหารคต ที่ใช้ในการรองรับเด็กดี V-Star ที่มาร่วมทำกิจกรรมกัน บรรยากาศภาพรวมของการจัดสถานที่จะเป็นอย่างไร พระอาจารย์รอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งนะวัดพระธรรมกายของเรานะที่ได้จัดวันรวมพลังเด็กดี V-Star ในครั้งนี้เนี่ยก็ใช้พื้นที่ครบ ทุกตารางเมตร สองพัน กว่าไร่ โดยนะจัดพื้นที่นั่งทั้งที่มหารัตนวิหารคต และก็สภาธรรมกายสากล และนะป้ายทั้งหมดทั้งปวงนั้นมีเยอะแยะมากมายนะถ้าหากพลัดหลงนะก็มีจุดติดต่อสอบถาม หากของหายหรือหาของเจอเนี่ยเผื่อเจอเด็กดี V-Star เนี่ยจะลืมข้าวลืมของเนี่ยก็มีจุดที่นะรับส่งคืนของหายได้ รวมถึงจุดบริการอาหารเองนะก็จะมีจุดบริการอาหารนะทุกจุดเลยนะรวมถึงหากเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็มีนะจุดพยาบาลให้กับคณะเด็กดี V-Star อีกด้วย พื้นที่นั่งของเด็กนั้นเราก็ได้จัดเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบโดยมีสติ๊กเกอร์ดาวหลากสีสวยสดงดงามโดยให้เด็กดีสตาร์ได้นั่งทับสติ๊กเกอร์ดาวได้เลย คณะพระอาจารย์เองนะสามเณรเองนะอุบาสกอุบาสิกาเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยพร้อมที่จะเอาบุญกับเด็กดี V-Star ทุกๆคน พระอาจารย์ก็ต้องขออนุโมทนาและขออนุอวยพรให้เด็กดี V-Star ทุกๆท่านเป็นผู้นำแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกตลอดไป
ซึ่งในช่วงเย็นในวันรวมพลังเนี่ย ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เราจะมารวมตัวรวมพลกันในวันนั้น ซึ่งจะได้มานั่งสมาธิร่วมกัน แล้วก็จะเอาภาพดีๆเนี่ยเผยแพร่ไปทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั่วโลก เมื่อคนที่ไม่ได้มาร่วมงานหรือว่าเป็นรุ่นน้องของเราเนี่ยใครไม่ได้มาพอเห็นภาพนี้แล้วก็จะเกิดกำลังใจ เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำความดีตามน้องๆที่มาร่วมงานในวันนั้น ต่อไป
ทอดปลาทูชาบีดือบีดือวับทำไข่เจียวไว้ตอนรับ แกงก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอรอแต่เธอให้รีบมา กินกับเธอจะดีกว่า อาจจะดีที่หัวใจ
ทีมงานต่อไปมีคอนเซปต์ที่ว่ามาร้อยเลี้ยงร้อย มาล้านเลี้ยงล้าน คุณผู้ชมคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ทีมงานนี้คือทีมงานผู้เติมพลังให้แก่ทุกคนในวันงานรวมพลังเด็กดี V-Star ให้อิ่มท้องกันทุกมื้อตลอดทั้งวัน นั่นก็คือทีมงานโภชนาการค่ะ ซึ่งทีมนี้ต่างก็คึกคัก วันนี้ทีมงานฝ่ายโภชนาการจะได้มาอัปเดตความพร้อม ตอกย้ำความมั่นใจเพื่อต้อนรับเหล่าเด็กดี V-Star ทั้งล้านคน ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ซึ่งการเตรียมงานนั้นเราก็ได้มีการวางแผนแล้วก็รองรับน้องๆทุกคนที่จะมาร่วมงานในวันนั้น ซึ่งว่าจะเป็นน้องจะมาทั้งก่อนงานวันงานแล้วก็ขณะงาน ก็น้องๆให้มีความเชื่อมั่นว่าเราได้เตรียมข้าวปลาอาหารรองรับน้องๆทุกๆคน และยังมีที่พิเศษสุดๆก็คือ การออกบูธคอมเพล็กซ์ต่างๆ ของ คณะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซึ่งจะมีอาหารมากมายหลายชนิดนะครับ ที่รองรับน้องๆให้อิ่มกายอิ่มใจ เราก็จะได้มีเรี่ยวแรงในการไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวในเทศกาลต่างๆ
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ วันนี้น้องๆจะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมหอฉันคุณยายอาจารย์ค่ะ เราจะผลิตอาหารทุกวันแบบนี้นะคะ น้องๆจะเข้างานประมาณตีสามนะคะ แต่ถ้าวันไหนวันที่น้องๆ V-Star มากันนะคะ เราจะไม่หลับไม่นอนกันเลยค่ะ เพื่อที่จะมาผลิตอาหารตั้งรับน้องๆ V-Star เด็กดี V-Star ทุกคนค่ะ
สัญลักษณ์ของความสนุกสดใสต้องไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเหล่าพี่วีเชียร์ที่คอยมาสร้างสีสัน และมอบความรู้ให้เหล่าเด็กดี V-Star ได้เรียนรู้กันอย่างมีความสุข ซึ่งในปีนี้นอกจากจะได้พี่ๆวีเชียร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศแล้วนะคะ ก็ยังมีเหล่าแกนนำเด็กดี V-Star ที่ผันตัวเองมาเป็นวีเชียร์อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนจะถึงวันงานจริง ทีมงานพี่วีเชียร์ก็ได้มีการอบรมเวิร์กช็อปเพื่อเตรียมต้อนรับน้องๆเด็กดี V-Star ด้วยการจำลองฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ ฐาน ยู จี ไฟว์ Activities Complex หรือฐานความดีสากล ห้า ประการนั่นเองนะคะ ฐานกิจกรรมลานบุญมหาสนุก ฐานเจ้าของบ้านเจ้าของวัด ฐานนิทรรศการความลับของชีวิตโซนต่างๆ และฐานโรงภาพยนตร์สามมิติเรื่องอัศจรรย์วันข้ามภพค่ะ งานนี้พี่ๆวีเชียร์ขอฝากบอกน้องๆเหล่าเด็กดี V-Star ทั้ง หนึ่ง ล้านคนนะคะว่าพี่วีเชียร์พร้อมแล้ว พันเปอร์เซ็นต์ แล้วเด็กดี V-Star ล่ะพร้อมกันหรือยัง การกล่าวคำขอศีลในช่วงบ่าย และการกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กล่าวคำสรรเสริญเทิดพระคุณครู และการกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในช่วงเย็น ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ เก้า เลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานต่างเฟ้นหาจนได้ตัวแทนผู้นำกล่าวในทุกประเภท เพื่อมาทำหน้าที่อันทรงเกียรติ และสร้างความภาคภูมิใจ ด้วยการเป็นต้นเสียงนำเพื่อนๆเด็กดี V-Star ทั้งลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์กล่าวคำปฏิญาณตนทำความดีพร้อมกันให้ดังกึกก้องไปทั่ว
เป็นลูกศิษย์ที่ดี
เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก
โรงเรียนมีความตั้งใจมากครับ ฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะไปมากมายครับจากวิทยากรแล้วก็จากอาจารย์ผู้สอนต่างๆครับที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพูดการออกเสียงการวัฒนธรรมชาวพุทธ ต่างๆน้องๆก็ได้ความรู้เต็มที่ครับและน้องก็ได้มีความมั่นใจและก็ภาคภูมิใจในการที่จะเป็นตัวแทนในการนำกล่าววันรวมพลัง V-Star ครั้งที่ เก้า ในครั้งนี้ครับผม
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปนะครับ มันคุ้มค่ามากนะครับสำหรับสิ่งที่เราได้เป็นตัวแทนของคนนับล้านได้เป็นผู้นำกล่าวครับผม
ทุกๆหลักธรรมทุกๆคำกล่าวนะครับ คือผมคิดว่ามันมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ไม่มีอันไหนดีกว่า ไม่มีอันไหนด้อยกว่า คือทุกๆทุกๆอย่างสอนให้ทุกคนเป็นคนดีครับ คือผมคิดว่าทุกคนที่ได้ฟังทุกๆบทกล่าวจะรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เป็นชาวพุทธครับ
ผมก็จะตั้งใจแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุดในวัน จริงครับ
เรามาเริ่มนับถอยหลังเพื่อก้าวเข้าสู่วันงานรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ เก้า ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ ณ วัดพระธรรมกาย เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพื่อมาร่วมกันสร้างภาพประวัติศาสตร์ของการรวมพลังแห่งความดี เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ชักชวนกันมาเยอะๆนะคะ แล้วเราจะได้มาสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้กันอย่างเต็มที่ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ